นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นกด subscribe กดกระดิ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านปลัดยืนยันแล้วว่าเสียงของตัวเองคุยกับลุงป้อมลุงป้อมจะปฏิเสธลูกน้องจะมาบอกเป็น AI อะไรต่างๆนะอย่าทำตัวเป็นตัวตลกครับ นะครับอย่าทำตัวเป็นตัวตลกนะอย่าไป นำเข้าข้อมูลเท็จอย่าไปอะไรต่างๆก็ฝากพลังประชารัฐในงานนี้แม่ง จบกันแล้วครับนาย นะเนี่ยเวลาจะพูดจะอะไรต่างๆนี่แม่งก็ต้องระวังนะ มันต้องระวังอะนะเพราะคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้เหมือนผมเนี่ยใครมาคุยกันอาจารย์วิ่งเต้นคดีได้บอกมึงจะมาคุยอะไรกูไม่ได้รับวิ่งเต้นรับว่าความ นะอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ทำพยานหลักฐานปลอมให้ผมหน่อยได้ไหมไม่ได้มึงทำมึงเองอะนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างมึงต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมนะมึงไปพูดว่าเอ้ยเงินรับมาแล้วเนี่ย เงินรับมาแล้วอ้าวแล้วยังไม่เห็นส่งให้กูอะนะเป็นไงไม่รู้เงินอะไรก็ไม่รู้รับอะไรมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการวิ่งเต้นเป็นการเรียกรับผลประโยชน์แม่งก็ติดคุกติดตารางกันหมดนะ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็สมัยนี้แม่งก็ไว้ใจอะไรกันไม่ได้ นะ คนสมัยนี้แม่งก็ยิ่งกว่าโจร นะมีทางเดียวก็อย่าทำผิดเพราะนั้นอ้าง AI ไม่ได้นะครับไม่มีฮะ นะไม่มีครับเขาตรวจสอบเพียงแต่ว่าคลิปตัดต่อเท่านั้นแหละ คดีนายหลิวเนี่ยก็โดนสั่งกระทืบ นะตำรวจบางซื่อก็สั่งฟ้องนะครับไม่มีปัญหาครับอ้างไม่ได้แล้วครับไม่รอดครับ นะครับนะเพราะนั้นไม่รอดครับ สบายไป นะ ชิบหายกันแล้วครับ นะครับเพราะนั้นพยานหลักฐานได้นะครับ นะฮะ ตอนนี้เล่นกันหนักแล้ว นะครับนะ จะไปอ้างปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีทำปลอมอะไรฟังไม่ขึ้นหรอกครับ ไม่ขึ้นเชื่อผมนี่ผมเป็นทนายมา39 ปีอะนะเชื่อพี่เดเรียนมากูเรียนจบกฎหมายจบเนติบัณฑิตมากูเรียนมาวิชาพยานหลักฐานเนี่ย นะพยานหลักฐานพวกนี้เรียกว่าพยานวัตถุ นะเป็นคลิปเสียงเนี่ยมันมีความมั่นคงน่าเชื่อถือเขาตรวจดูว่ามีการตัดต่อหรือเปล่าแค่นั้นดำเนินคดีได้แล้ว นะแต่ปัญหาว่าตำรวจจะกล้าดำเนินคดีไหม กกต.จะกล้าดำเนินคดีไหมปปช.จะกล้าดำเนินคดีไหม ลูกน้องลุงป้อมก็ยังเหลือหลายคนนะองค์กรอิสระ นะแต่ตอนนี้ก็เติมมันมาใหม่เติมมาใหม่แล้ว นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นสายไหนอะนะฮะ นะครับ นะทางพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าการนำคลิปเสียงออกมาสู่สาธารณะ ควรมีการตรวจสอบก่อนเผยแพร่และวอนให้สื่ออย่าตกเป็นเครื่องมือหลงเชื่อ ของนักการเมืองที่ไร้จริยธรรมที่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อพรรคพลังประชารัฐ เป็นการใช้วิธีที่ชั่วร้ายเก่ามาทำลายระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่าปี 67 แล้ว ไม่ใช่ 2539 ยังมีการเล่นการเมืองแบบสกปรก และยังมีการเลี้ยงงูเห่าไทย งูเห่า นะเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับนี่พลตำรวจโทปิยะ โฆษก พรรคพลังประชารัฐซึ่งผมก็รู้จักท่านดีเคยนั่งกินไวน์กับท่านสมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับพี่ปิยะก็เป็นคนน่ารักนะ เนี่ยเป็นคนน่ารักนิสัยดีนะ จริงๆผมคิดว่าเขา connection ภูมิใจไทยเนี่ยทำไมกลายมาอยู่พลังประชารัฐเนี่ย ก็ นะ พี่ปิยะก็เป็นคนเก่งนะครับแต่ผมอยากจะบอกนะครับว่าพี่ปิยะ พี่กับตำรวจเก่านะ การต่อสู้เป็น AI เนี่ยผมว่าฟังยากนะเพราะแม่งชัดเลยเสียง นะผมฟังแล้วผมก็ไม่มีใครแล้วมีแต่ลุงป้อม ชัดเจน นะแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่เสียงตัวเองก็ฟ้องร้องดำเนินคดีกับดนัยไปสิครับ ฟ้องเลยฟ้องดนัยเนี่ย ฟ้องสถานีโทรทัศน์ช่อง 9ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นเสียงปลอมเสียงอะไรต่างๆเสียหายก็ฟ้องร้องได้ และผมเชื่อว่าคนอย่างดนัยเนี่ยเขาไม่กลัวหรอก นะเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นเล่นหนักเล่นแรง นะครับผมก็เคยโฟนอินรายการคุณดนัยหลายครั้งดนัยเนี่ยแม่กระโดนไปหลายคดี นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าดนัยต้องมั่นใจว่าเสียงลุงป้อมชัวร์ 100% แกถึงกล้าแต่ถ้าพลังประชารัฐคิดว่าดนัยเอาคลิปปลอมมาเปิดเผยและลุงป้อมเสียหายก็ฟ้องนะครับ จะรออยู่ทำไมล่ะครับ รออยู่ทำไม ถ้ามันปลอมนะครับ แต่พลังประชารัฐลุงป้อมจะกล้าฟ้องไหมล่ะผมว่าไม่กล้าหรอก ผมเอาหัวหมาเป็นประกันได้เลยนะครับไม่เชื่อก็ตัดหัวหมาได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องมาตัดหัวกูนะ พี่น้องคิดว่าลุงป้อมหรือพลังประชารัฐจะกล้าฟ้องช่อง 9หรือดนัยหรือเปล่า รายการดนัยเนี่ยกล้าไหม นะ คิดว่ากล้าไหมล่ะ นะครับแต่ผมว่าแกไม่กล้าหรอก นะครับแล้วผมมองว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนตัวนะ แต่แม่งจริงไม่จริงไม่รู้อะ แต่กูเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นะและผมว่าคลิปชั้น14ก็มีด้วยและผมเชื่อว่าพี่เสรีก็มีคลิปแต่ช่วงนี้ไม่รู้พี่เสรีแกหายหน้าหายตาไปไหนนะ ผมคิดถึงพี่เสรีอ่ะ แกมาเปิดซะใหญ่โตอลังการเลยจะแฉชั้น14ตอนนี้ไม่รู้พี่เสรีแก ไปไหนเนี่ย นะประกาศตามหาคนหายเป็นตอนนี้พี่เสรีไปอยู่ไหน อยากจะฝากครับด้วยความเคารพ น้องเดชาอยากจะฝากพี่เสรีช่วยแฉต่อครับ แฉเรื่องชั้น14ครับไปเยี่ยมมา2ครั้งเจออะไรบ้างมีคลิปไหม นะก็คิดถึงพี่เสรีนะ ไปไหนครับตอนนี้ดูเงียบๆไป นะครับยังไงฝากพี่เสรีเปิดให้เต็มที่นะครับ จัดการพวก นะใครก็แล้วแต่ที่ป่วยทิพย์นะใครป่วยทิพย์นะครับนะจัดการเลย จัดการเลยนะครับ ใครป่วยทิพย์นี่จัดการให้หนัก นะพี่เสรีไปไหนครับ น้องเดชาคิดถึงผมเองก็เคารพพี่เสรีนะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมเดือดร้อนก็เคยไปใช้บริการพี่เสรีจำได้ ตอนที่ผมโดนอดีตสสเต้มงคลกิจ นะข่มขู่ผมเนี่ยแล้วผมก็เอาคลิปเสียงเนี่ย ไปปล่อยที่สถานีโทรทัศน์ จำได้ไหมตอนนั้นน่ะ เต้มงคลกิจโทรศัพท์มาข่มขู่ผมใช้คลิปเสียงเนี่ยผมส่งให้ไทยรัฐ ออกข่าวคืนนั้นเลยครับมันถ้าจำไม่ได้เต้ข่มขู่ผมประมาณ 2 ทุ่มหรือไงหลังจากนั้นประมาณ 2 ทุ่มครึ่งไทยรัฐทีวี ออกรายการสดเลยครับ วันรุ่งขึ้นนี่เต้น้ำตาตกเลยครับ โยนป้ายทิ้งพร้อมจะลาออกจากสสจะได้ต่อมาก็ถูกดำเนินคดีจากกองปราบและสุดท้ายก็ ศาลแขวง รู้สึกศาลแขวงนครเหนือหรือไงพิพากษาจำคุกแล้วก็รอการลงโทษนะครับ นะสสเต้ก็ยอมรับนะครับที่ข่มขู่ผมนั่นก็คลิปเสียงนะครับ ชัดเจนครับ นะเพราะถ้าคลิปเสียงเนี่ยสามารถใช้ได้และคดีนั้นก็คือมีคลิปเสียงครับนะครับที่สสเต้นะตอนที่ผมโดนข่มขู่นะครับสสเต้บอกจะพาผมไปศาลจังหวัดชายแดนใต้ และอาจจะไม่ได้กลับมาผมก็เลยโอ้โหเกิดอาการหวาดกลัว นะครับพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยแกโทรมาเลยแบบน้องเดชาเดี๋ยวมายื่นคำร้องกับพี่เลยก็ไปยื่นคำร้อง ตอนนั้นแกเป็นประธานกรรมาธิการปปชเข้าดูใน YouTube ได้เลย ผมก็ไปใช้บริการพี่แกบอกว่านะน้องใครรังแกน้องก็มาคือพี่เสรีเนี่ยเป็นคนจริงนะ แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าแกไปไหนนะก็อยากจะให้แกมาแฉต่อ นะครับฝากนะครับจุกรูสสเต้ตอนนี้ก็หายไปไหนแล้วไม่ได้เป็นสสนะครับนะ ก็คิดถึงอยู่นะทุกคนเนี่ย ผมว่ารักทุกคนเนี่ย นะทุกคนผมรักหมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไง นะครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วย จุกรู นะครับนี่ใครครับเนี่ย สามารถ ทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐไม่เชื่อว่าคลิปหลุดเป็นเสียงพลเอกประวิตรและอยากให้ไปถามคนปล่อยว่าเอามาจากไหน ใครแม่งจะบอก นะลั่นทุกครั้งที่โดนกระทำไม่เคยออกมาตอบโต้พร้อมบอกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าน่าจะมีคลิปมากกว่านี้ผมเชื่อว่าตอนที่ทักษิณประชุมกับพรรคการเมืองแม่งยังมีอีกหลายคลิป และผมได้ข่าวมาว่าจะปล่อยหลังจาก นายกอิงแถลงนโยบายนะครับจะปล่อยคลิปจันทร์ส่องหล้าได้ข่าวมานะ ผมได้ข่าวลือมานะแม่งจะปล่อยไม่ปล่อยกูไม่รู้แต่กูก็ รออยู่นะครับ พี่เดรออยู่นะครับนะรอดูนะครับว่าจะอย่างไรต่อไปนะ งานนี้นี่แม่งเล่นซะแบบ แม่งเล่นลุงซะยับเลย นะครับนะยับเลย ยับเลยลุงงานนี้ นะแต่ทุกคนเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็สงสารลุงนะ โอ้โหโดนขนาดนี้นี่แม่งยับเลยอัดเสียงอะไรต่างผมอยากเป็นเบอร์หนึ่ง มึงจะให้กูออกจากหัวหน้าพรรคเหรออะไรต่างๆนะ ใครเคยฟังกันบ้างนะ ความจริงมันก็มีคลิปเสียงมีอะไรอยู่นะ เดี๋ยวลองดูหาปล่อยๆสนุกสนานขึ้นเกงหน่อยมันเยอะนะ อยู่หลายที่หลายอะไร นะครับ นะครับก็มีคนยอมรับแล้วเป็นเสียงเขา นะครับเหนื่อยนะ เสียงลุงไปไหนนะครับลุงตอนนี้หนักเลยโอ้ หนักเลยตอนนี้ โดนหนักเลยฮะ นะครับ ลองดูนะครับมีเสียงเสริงเนี่ยผมจะลองดูนะ เดี๋ยวดูนะครับโอ้โหยับเลยตอนนี้โดนเนี่ย นะแฉกันไปแฉกันมามึงแฉกูกูแฉมึงนะก็ดีครับประชาชนจะได้รู้ว่านักการเมืองเนี่ยมีคนดีบ้างหรือเปล่าและมีใครเป็นคนดีบ้างพี่น้องประชาชนคิดว่านักการเมืองในประเทศไทยนี่แม่งมีคนดีบ้างไหมเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะกูไม่รู้มันมีไหมคนดีอ่ะ โอ้ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลยพี่น้องว่าไง มันอะไรกันหนักหนาวเนี่ย นะหนักเลยอะตอนนี้นะตายโดน ยับ โดนกันยับเลย ไม่รู้จะว่ายังไง นะยับเลยลุงเริงตอนนี้ลำบากอ่ะมึงแฉกูกูแฉมึงยับ มีอะไรบ้างเนี่ยดูคลิปส่งคลิปเสียงอะไรมี ลองฟังนี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเลยว่าเสียง นะครับเพราะนั้นงานนี้ก็ยับอ่ะ สงสารลุงพอเถอะครับ ป๋าชาญเป็นยังไงบ้างครับ นะครับคดีไอ้ นะครับเห็นมีนายกอะไรนายกเบี้ยวอะไรเห็นมีข่าวถูกดำเนินคดีจัดลงจัดเลี้ยงช่วยป๋าชาญเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยโดนมันยับเลย นะการเมืองท้องถิ่นเนี่ยแม่งก็ นะบ้านใหญ่ช่วยหาเสียงฝ่ายตรงข้ามแม่งก็เป็นไง คอยจับผิดมาจัดงานลงงานเลี้ยงกับเห็นรู้สึกนายกเบี้ยวโดนไปด้วย นะยุคนี้ก็นะครับใครจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะคู่กรณีแม่งก็เตรียมถ่ายคลิป นะเตรียมถ่ายคลิปนะ เหนื่อยกันนะแต่ละคนนะโดนกันไป ยับเยินนะ นะครับ แล้วก็ใครเนี่ยครับหมอวรงค์แม่งก็ร้องใหญ่ตอนนี้ แม่งร้องกันทุกวันนะตอนนี้ตายอากันนะครับ และบอกนะครับแหล่งข่าวที่ผมได้รับทราบมานะครับ ทุกคำร้องที่แม่งมีการร้องเรียนนะแม่งของแท้ทั้งนั้นนะของแท้ พยานหลักฐานแม่งแน่นนะเรื่องครอบงำพรรคเพื่อไทยแม่งก็แน่น นะมีคนก็ส่งหลักฐานให้ผมดูว่าพวกเรืองไกรพวกนักร้องทั้งหลายหลักฐานแม่งแน่น นะครับแม่งแน่นเลยแสดงเห็นว่าทีมงานมันเยอะทำการบ้านดีพยานหลักฐานแน่นเรื่องการครอบงำพรรคเพื่อไทยก็แน่น นะเรื่องจริยธรรมก็แน่น เรื่องจันทร์ส่องหล้าก็แน่นพยานหลักฐานแม่งแน่นเลยพวกนี้นี่มันทำงานเป็นทีมนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ทุนใช้ทีมเยอะไหม นะครับมืออาชีพครับเรื่องไกลอะไรพวกเนี้ย นะหลักฐานแม่งแน่นหมอวรงค์นี่ก็แน่นหลักฐาน นะที่ผ่านมาแม่ก็เล่น นะนายกยิ่งลักษณ์ก็เรียบร้อยคดีจำนำข้าวนะครับ นะหมอวรงค์นี่ ไม่ธรรมดา เพียงแต่ว่าลงเลือกตั้งแล้วแม่งไม่มีใครเลือกแค่นั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะ ผมเคยไปรับโล่พร้อมกับหมอวรงค์แกก็เป็นคนโอเคนะใช้ได้นะ ไปที่สโมสรกองทัพบกหมอวรงค์แกก็รับโล่คนดีผมก็ได้รับด้วย นะครับเนี่ยไปรับโล่รับอะไรแต่ผมก็ไม่ค่อยโชว์เรื่องโล่หรอกเพราะว่าผม ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องหาเหวพวกนี้มันอยู่ที่การกระทำของเราทุกวันนี้ก็มานั่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเนี่ยผมว่าการตรวจสอบทักษิณนี่ดีมากเลย ตรวจสอบเรื่องการครอบงำพรรค เพื่อไทยเพื่อจะส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค นะครับนะครับนี่นะฮะ นะอย่าไปประเมินหมอวรงค์ต่ำนะลงเลือกตั้งไม่มีใครเลือกแกอาจจะไม่ได้เป็นสสแต่แกก็มีความสามารถในการตรวจสอบอันนี้เราต้องยอมรับนะ เนี่ยผมเพิ่งกลับจากพิษณุโลกมาเขาบอกหมอวรงค์นี่ก็มือปราบนะ เขาปราบนักการเมืองนายกจำนำข้าวมาแล้วล่วงไปแล้วอ่ะไม่ธรรมดานะกระจกแพทยศาสตร์บัณฑิต นะครับเรืองไกรนี่ก็นักบัญชีนัก ผู้ตรวจสอบนะเดี๋ยวดูประวัตินะ เดี๋ยวดูประวัตินะประวัตินายเรืองไกร นะครับเดี๋ยวดูประวัตินะ นายเรืองไกรนี่นะเป็นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบุตรของคนนั้นคนนี้ไม่ต้องละนะครับ จบปริญญาตรีบัญชีจากรามคำแหงอ๋อ ปริญญาโทบัญชีจากธรรมศาสตร์ นะครับนี่นะครับนี่ประวัตินะเดี๋ยวดูในวิกิพีเดียเลย เป็นใครบ้าง นะครับ อายุ